ครับอันนั้นครีมนมสดห่วยประโดซอฟต์พาวเวอร์ครับ ยามมือแรงเด้อ ถ้าไผบ่มีเงิน ไปกินฟรีน้ำข่อยได้ โอ้ข่อยบอกมองเจ้าก็ไปถือกันตัว อยู่หลังศาล แต่ว่าคันนี้อยู่กะ อย่าไปเอาบ่แม่นว่ากิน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 เงินหมดอะไปเอาบ่แม่นเด้ต้องบ่มีอีหลีเพราะเขาต้องเปิดโอกาสให้คนที่ บ่มีบ่พร้อม สังคมมันจังสิมีความสุข คันเขามีอยู่เขาไปกิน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 เมื่อกินเต็มที่แล้วจังย่างไปเอามันบ่ถูก สมมตินะเอามือนี่แม่ให้เงินมาซ้ำนี่เออบ่พอใส่เลยยามมื้อแลงบ่มีเงินกินก็ย่างไปกินขนมปังน้ำพ่อค้าได้เด้อ โอเคบ่ครับ อันนี้บลูเบอร์รี่ครับสั่งที่หลังไปก่อนครับ แบ่งหาสีไผ่ครับ ขอบคุณครับ แต่ก่อนได้ท่อนรุ่น ขอบคุณครับ ครับตั้งใจเรียนนะลูกเด้อ เช่นเดียวผมหัวหน้า ครับผม ผมมันทอดนะลูกเด้ออย่าลืม ขอบคุณครับ